มาดู EP 2ต่อนิดหนึ่ง ต่อจาก EP 1อะตอนนี้ก็ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ก็มาดูการทำทางให้ออกจะออกได้ไหมครับมาติดตามลุ้นนะครับ วันนี้อยู่กับ ทีมงานเข้าแกเซนครับเซนสถานนะครับผม มาดู ทีมงานนี้มีแต่ไอ้หนุ่มร้อนแรงนะครับ โอ้โห โอ้ แน่นอนเลยวะ มีแต่แบบ ไอ้หนุ่มไฟแรงล้วนๆนะครับผม อันนี้ก็รถไถก็ เจ๊ขับมาให้นะครับผมเจ๊ ขับมาเองเลยครับ โอ้ปึ๊บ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  มาดู อาหนุ่มไดคลังก่อนทำทางให้หกล้อคันนี้ออกก่อน มาคันแรกก็จอดเลยจึ๊บเลยลิกเลยปึ๊บ อันนี้ก็ชุดแต่งก็มีไอ้ข้างบนนี่เลยตามสเต็ปไฮโลไฮโซเลยครับ แตรลมโอ้มาหนูอู้ โมยังพายุจ้ะโอ้โหโห จึงวิ่งลงไปมุนเลยปึ๊บเอ้ย โอ้ บอบันโหดเมนสำหรับเจ้า49นี่ไม่ธรรมดาเนะมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮึบ ถ้าเฮ้ยถ้ามีแต่ไอ้หนุ่มร้อนแรงถ้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่ นี่ ปั๊บปั๊บ แบบโอ้โอ้ ปั๊บปั๊บระวังชนกันเนอะ เฮ้ย โอ้ เอาจ่ายงานเองนะยังนะอันไหนออกมาก่อน ระวังเนอะระวัง ฟับโอ้ปาโดนธรรมาทมปุ๊บ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ยังโหดอะ อนุวันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอา ระวังเนอะระวังเนอะ เฮ้ย โอ้โห ยังโหดยังโหด เอ้ย โอ้ เอ้ย โอ้ มือเจ้า49ครับ กระแทกดินแข็งครับวันนี้ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ ปั๊บ ฮึบฮึบ โอ้โห เชนเลย เย่เย่เย่ ลุ่มอย่างละโลทีนะกุรกุรกุร ครับ โอ้สงสัยบานเฮ้ยเอามาดูความแรง ว้า ลั่นเหมือนกันนะครับคันนี้โอ้ย ว้าว้า เฮ้ย สุดเลย ขอบคุณ FC ที่ตามชมครับสำหรับคลิปนี้ มีแต่คาเร่เลยทีมงานนี้สุดยอดเลย มึงก็เกระเลยอะปอง ฟับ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  จวลไหมจวลไหม ฮึบฮึบ ฮึบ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  ต่อตีแน่สั้นฮึบฮึบ อ๋อ มือกัดสกิลตีโค้งก่อน ฮึบโอ้ เฮ้ย โอ้ โหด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  อ่ะคลิปนี้ก็ขึ้นแล้วก็ขอบคุณ FC ท่านที่ตามรับชมครับ เนี่ยเป็นกำลังใจด้วยนะครับมา ปั๊บเลย ก็นุ่นปืดโอ้ โหดโหด ปลาได้รึงพ้องอ่ะ โหยตะลุ่มปลาดงสีตะบรัน มือตาโหยตะลุ่ม มือโอ้ยลำเคย นู่นนู่นนู่นกุรกุรกุร อ่ะคลิปนี้ก็ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาติดตาม คลิปต่อไปให้ชมครับสำหรับทีมงานนี้โอ้รุนแรงมากเลย อ่ะ ขอบคุณ FC ครับที่ติดตามและให้กำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอ้โหมือตูจอปอ